ครับเริ่มเดินรณรงค์นะครับจากชมรมช่างผมเสริมสวยจังหวัดนครปฐมนะครับ
ขณะนี้แห่พระริ้วขบวนสายที่จะร่วมเดินรณรงค์การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลจากนายกเทศมนตรีนครปฐมในวันนี้แบ่งเป็น5สายแต่ละสายก็กำลัง
วันนี้นะครับ มากันเยอะเลยนะครับสำหรับชมรมช่างผมเสริมสวยจังหวัดนครปฐม
ในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาล
นำทีมโดยท่านประธานเทิดศักดิ์อุ่นสิริ ท่านประธานที่ปรึกษาท่านประธานจรัสศรีอ่านคำเพชรนะครับและ คณะกรรมการบริหารรวมทั้งสมาชิกชมรมนะครับได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมกันนะครับมากมายครับ
คณะผู้บริหารและพนักงานลูกจ้างจากสำนักงานสาธารณสุขอาชุมชนชมรมร้านแต่งผมเสริมสวยชมรมผู้ประกอบการ
สัมภาษณ์นิดนึงครับ
ติดตามด้วย
วันนี้มาร่วมกันเดินรณรงค์อะไรกันครับคุณอัง ครับผม ครับ ครับ ครับเริ่มออกจากองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ การเดินรณรงค์นะครับ เริ่มต้นขึ้นจากการออกจากองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เป็นการรณรงค์นะครับ ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับของชมรมช่างผมเสริมสวยจังหวัดนครปฐมนะครับ
เดินนะระวังรถด้วยนะระวังรถด้วยนะครับ
วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะวันอาทิตย์ที่3มิถุนายนนี้นะคะไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล
นึกออกตอนแรกนึกไม่ออกยังยิ้มอยู่
ครับ แวะรณรงค์นะครับ ที่สรรพากรเขตจังหวัดนครปฐมนะครับ นำโดยท่านผอ.มรกตนะครับและท่านประธานเทิดศักดิ์อุ่นสิรินะครับ รวมทั้งคณะกรรมการบริหารชมรมช่างผมเสริมสวยและสมาชิกชมรมทุกท่านนะครับ วันนี้มากันพร้อมพรั่งเลยนะครับครับ ท่านผอ.มรกตครับ